สวัสดีครับ ผมฮาร์ดเดลี่คาคิเลอร์ครับผมวันนี้นะครับก็จะเอาปืนนะครับมาแกะกล่องให้ดูนะครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบครับเพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเอ๊ะจะเลือกปืนขนาดเท่าไหร่ครับ โดยผมนะครับจะเอาเป็นตัว Salvimar นะครับ Predathor นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีรุ่น 40 55 นะครับ 65 75 นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับว่าเปรียบเทียบแล้วว่าความยาวมันเท่าไหร่ครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น ปืนนะครับทั้ง 4 ขนาดเรียงกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะครับที่เป็น 40 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ 55 65 แล้วก็ 75 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวขออนุญาตแกะแค่กระบอกเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นของใหม่หมดเลย ครับผมจะแกะเฉพาะในกรณีที่ลูกค้า สั่งให้ประกอบให้หน่อยนะครับ จากตัวเล็กก่อนนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตั้งแต่ปากกระบอกเลยนะครับ ถึง ท้ายตูดกระบอกนะครับ 43 เซนนะครับ 43 เซน 43 เซนนะครับ ตัว 55 นะครับ จากปากกระบอกถึงตูดกระบอกนะครับ 58 เซนนะครับ 58 เซน แล้วก็ตัว 65 นะครับ จากปากกระบอกนะครับ ถึงปลายนะครับก็ 73 เซนนะครับ ตัว 75 นะครับ ถึงตูดกระบอกนะครับ จะ 83 เซนครับผม ซึ่งเป็นระยะทั้งหมดของช่วงตัวปืนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะลองแกะมาให้ดู 1 กระบอกนะครับ ตัวนี้ที่แกะไว้แล้วเมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับ 65 นะครับ ตัวนี้ 65 เซนนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถสั่งเข้ามากันได้นะครับ มีสินค้าพร้อมส่งนะครับ 75 เซนนะครับ ราคาที่ 6,800 บาทนะครับ พร้อมส่ง 65 เซนนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 6,500 บาทครับผม ตัว 55 เซนนะครับ จะอยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ ส่วนตัว 40 เซนนะครับ จะอยู่ที่ 5,900 บาทครับผม สินค้าพร้อมใช้งานนะครับ โอเคครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ The River Kwai Killer ครับผม สวัสดีครับ